ไทยพาณิชย์กรุงไทยกรุงเทพมีพนักงานกี่คน หลายหมื่นเป็นแสนนะ สุดท้ายก็ถามผมวันนั้นพี่แล้วสุดท้ายคนรวยมีอะไรเหมือนกัน ในห้องในห้องนี้เราคนรวยมีอะไรเหมือนกันครับ นะวันวันนั้นผมตอบว่ามีเงิน เขาก็ถามผมกลับพี่เคยเห็นสำล้อถูกหวยไหม มีเงินไหม มีแต่อีกสามเดือนหรือปีหนึ่งไม่มีเงินแล้ว ถูกไหม แต่ก็ถามเมื่อกี้ผมถามพี่เกี่ยวกับอะไรอ๋อเกี่ยวกับคน งั้นคนรวยต้องมี คนในองค์กรขนาดใหญ่ ผมกลับไปคิดถึงที่บ้านโรงงานอะไหล่มอเตอร์ไซค์วันนั้นยังไม่ถึงร้อยคนเลย ใช่ไหมถ้าจะเป็นพันคนหมื่นคนต้องจ่ายเงินเดือนเท่าไหร่ครับ ใช่ไหมหมื่นคนคนละพันก็สิบล้านละหมื่นจ่ายได้ไหมปิดจบปริญญาตรีต้องเป็นหมื่นละร้อยล้านทุกเดือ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 นจ่ายเงินเดือนไหวไหมครับ ผมเห็นโอกาสนี้ครับที่ผมสามารถสร้างองค์กรขนาดใหญ่ผ่าน Unilever Network เพราะเขาให้ผมทำอะไร ใช้สินค้าให้เปลี่ยนแปลง มาเรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้ขายสินค้านะเรียนรู้ในการสร้างองค์กรขนาดใหญ่ ในการสร้างธุรกิจ แล้วก็ชวนคน นะ วันนั้นยังต้องใช้โทรศัพท์ชวนจนหูไหม้เลย ถูกไหมแต่วันนี้ใช้ไลน์ใช้เฟซง่ายกว่าเดิมเยอะ แล้ววันนั้นที่เข้ามาผมถามตัวเอง ถ้าวันนั้นผมไม่ร่วมมือกับโปรเจกต์นี้ของ Unilever คิดว่า Unilever ทำสำเร็จไหม สำเร็จอยู่แล้ว แล้วมีผมร่วมอยู่ด้วยดีกว่าไหม แล้วมีทุกท่านในห้องนี้ร่วมด้วยดีกว่าไหม เออนั่นแหละครับผมก็เลยตัดสินใจสมัคร คิดง่ายๆถูกไหมแต่ตอนแรกเข้ามายากมาก ถูกป่ะ แต่พอเห็นว่าเฮ้ยมันง่ายเนี่ยไม่ยากเนี่ยเพราะเจอของยากมาเยอะแล้ว ก็เลยสมัครนะครับ นะวันนั้นพอเข้ามารู้สึก yes yes แล้วก็เนี่ยครับเขาบอกใช้สินค้าใช่ไหม นี่ก็ใช้นะครับ สิบสิบกว่าปีที่แล้ว เห็นไหมครับคนนี้ คุณพ่อผม <laughs> ไม่ใช่ผมเองนี่แหละ ใช้ยนต์เปลี่ยนแบบเนี้ยอย่างนี้ต้องไปตื้อไปง้อไปขอไปขายใครไหม เพื่อนเพื่อนเห็นจากอย่างเงี้ยจากอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ย เขาจะถามว่าอะไร ทำอะไรมาธุรกิจเกิดอะไรไหม เออแค่นั้นเองไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลย ถูกไหมใช้อย่างนี้แหละ แล้วก็นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ เหนียงอะเหนียง เหนียง นะแล้วจุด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 เนี่ยถูกไหมผมก็นี่ไงทั้งกินเลยกินมีผลหกสิบห้าทั้งทาเข้าไปผลสามสิบห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย firm เลยไหม ใช่ไหม ไปเตะบอลกับลูกนะเขายังถามเลยพี่ชายไม่มาเลย เอาไม่ได้โกหกถามลูกได้ <laughs> ฮะ แล้วพอสมัครแล้วคิดว่าผมเข้ามาเรียนไหม เรียนไหม ก็ก็รู้มาเยอะเนาะลงทุนก็รู้เนาะวิเคราะห์ธุรกิจก็รู้เนาะที่บ้านก็ทำโรงงานอยู่เนาะผมก็คิดว่าผมรู้แล้ว รู้แล้วคิดว่าทำได้ไหม ทำได้อย่างนี้เลยแล้วก็ลงนี่เลยปึ๊บเลย สุดท้ายต้องกลับมาคุยกับโค้ชเพราะทุกธุรกิจมันมีเคล็ดลับ แค่มาถามเคล็ดลับกับคนสำเร็จง่ายแล้วผมก็เลยปรึกษาโค้ชผมนะครับเนี่ยครับเริ่มต้นด้วย พี่อีทน้องมิ้นนะครับแล้วก็พี่คิมพี่เจอรี่และพี่เจนนะครับตบมือให้โค้ชผมทุกท่านด้วย วันนี้โค้ชผมไปเที่ยวนะครับยูนานหนึ่งเดือน นะครับที่คนถามเฮ้ยธุรกิจนี้หยุดได้ไหมพี่เจอรี่ไปเที่ยวหนึ่งเดือน กลับมาเดี๋ยวเงินชนหลังอีกแล้ว เรื่องจริงเรื่องจริงนะครับ เรียนอะไร ก็ทำไม่เป็นก็มาเรียนทักษะการทำธุรกิจไงใช่ไหมเบื้องต้นทำยังไง ทำเป็นเสร็จแล้วอยากมีองค์กรขนาดเล็กๆหรือขนาดใหญ่ๆใหญ่ๆก็ต้องมีความเป็นผู้นำไงเพราะคนจะตามผู้นำถูกไหม คุณก็มาเรียนเรื่องพัฒนาผู้นำเสร็จแล้วพอรวยแล้วเคยเห็นคนรวยฆ่าตัวตายไหม เคยแต่ที่นี่เขาบอกว่ารวยต้องรวยแบบมีคุณค่าเขาก็เลยสอนเรื่องพัฒนาคุณลักษณะด้วยรวยแบบมีคุณค่า นะครับดีไหม แล้วพอถึงเวลาทำทำเริ่มต้นทฤษฎีรู้หมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ upline บอกให้ทำอะไรทำหมดแล้วนะ Action Seven อะไรสักอย่าง ครบหมดแล้วพอถึงเวลาทำจริงเฮ้ยนี่คุณคุณนี่คือเป้าหมายเป้าหมาย นะนะแต่แต่ระหว่างทางนี่เจออะไร แรกๆผมก็ทำพาร์ทไทม์นะ ถูกไหม ผมไม่ได้บอก full-time ออกมาเลยนะว่าเฉลี่ยต่อเดือนมันเกือบสองแสนจะออกมาได้ไงอะ ถูกไหม ทำเสร็จแล้วตอนเย็นต้องมาทำธุรกิจเนี้ย แล้วตื่นเช้าก็ต้องตื่นเช้าอีก ขี้เกียจบ้างไหมอ่ะ ขี้เกียจบ้างไหมผมก็เป็นขี้เกียจเหมือนกันแต่ว่าต้องผลักตัวเองให้มันลุกขึ้นมาให้ได้ กลัวไหม เฮ้ยสำเร็จไหมวะ เฮ้ยไปชวนมาสี่ห้าคนมันปฏิเสธหมดเลยเว้ย เฮ้ยคนที่ขอกูเลิกด้วยดีไหมวะ ใช่ไหมนี่ความกลัวลังเลไหมลังเลไหมเฮ้ยได้จริงไหมวะไม่ได้จริงไหมวะ สงสัยสงสัยนี่แหละ สิ่งเหล่านี้ต้องผ่านมาให้ได้เสร็จแล้วเพื่อนฝูงเป็นไงโอ้ยไปชวนโอ้ยธุรกิจนี้ดีมากเลยเดี๋ยวขอร่วมกับคุณพิสูจน์เลย เป็นไงไหมครับ อุ้ยตอนนั้นเรื่องหุ้นนี่โทรมาถามผมเต็มเลยนะโทรมาถามผมเต็มเลยนะผมบอกเฮ้ยสบายแล้วเว้ยมีคนโทรหาเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะชวนมาทำธุรกิจยูนิเวอร์หน่อย นะพอชวนปุ๊บเป็นไงครับ เพื่อนสนิทคนแรกเลย ชวนเสร็จปุ๊บในคนนี้เป็นคนที่จบบัญชีจุฬาด้วยกัน ขายประกันผมก็ซื้อขายที่ผมก็ซื้อผมชวนมาธุรกิจยูนิเวอร์เป็นไงครับ เดี๋ยวจะมา แต่พอถึงวันบอกว่า ไม่ว่างบังเอิญพอดีนะ สุดท้ายผมบอกเฮ้ยใช่ไหมว่าธุรกิจเนี้ยผมต้องกลับมาเรียนอีกถูกไหมพวกคิดลบข้างนอกเยอะไหมครับ เพราะมันเรื่องลบๆข้างนอกมันเยอะนะถูกไหมงั้นก็ไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันจะมีความสำเร็จแบบนี้ง่ายๆด้วยเหรอถูกไหม ไปมาบางคนนี่เป็นเป็นคนที่รักเรานะ อาผมโทรมาเลยหมูเป็นผู้หาอยู่แบงค์ดีๆไปทำอะไรวะนะ <laughs> ไปเริ่มสงสัยเฮ้ยเอาไงดีวะเฮ้ย ถูกไหมมันคือทัศนคติของมหาชนถูกไหม คนส่วนใหญ่ข้างนอกสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ถ้าเราฟังข้างนอกเป็นไง เราก็เป็นคนไม่สำเร็จดิถูกไหมอยากสำเร็จทำไง ผมก็เข้ามาเพื่อมาอยู่ในบรรยากาศของคนสำเร็จอยู่บรรยากาศที่เข้ามาฟังก์ชันต้องมาเจอคนบ่อยๆมันคืออยู่บรรยากาศของคนสำเร็จทำให้ผมเชื่อว่าผมก็สำเร็จได้ ถูกไหมงั้นผมก็ไม่เชื่อผมว่าพวกนี้มันต้อง ซื้อง้อขอขายเก่งๆไว้ หรือพวกนี้มาทำก็คือพวกเสือสิงห์กระทิงแรดไว้เฮ้ยเพราะเมื่อก่อนผมเห็นนั่งล้อมวงล้อมวงผมยังไม่มีโต๊ะเลยนะ เอ้ยพวกนี้สงสัยเนี่ยไม่มีงานทำเว้ยเฮ้ย แต่พอไปได้คุยกับเขาโอ้แต่ละคนข้างใน ไม่ธรรมดาถูกไหมก็ถึงบอกทัศนคติระดับไหนความสำเร็จระดับนั้นผมก็ค่อยศึกษาจนผ่านพวกนี้มาได้ผ่านพวกนี้มาได้เกือบเกือบไม่ผ่าน เกือบไม่ผ่านไม่เจอเยอะเหมือนกัน ยิ่งมีหัวโขนด้วยถูกไหม ตอนที่ผมปล่อยกู้คนมาง้อผมไหม ตอนที่มาถามหุ้นผมนี่มาง้อผมไหมโอ้ยผมบอกอะไรเชื่อหมดเลยนะนะตอนหลังก็ถามหุ้นตัวไหนดี บอกอ๋อยูนิลิเวอร์ มันบอกเฮ้ยแล้วลงทุนที่ไหนวะเท่าไหร่วะ หกร้อยบาทมันก็เลยงงงเหมือนเหมือนตามมาบ้างนะ นะจ้ะดีจริงป่ะ เออตอนนี้ปันผลแบบโอ้โหมหาศาลมาก นะ แล้วไอ้การกระทำอ่ะ มันเปรียบเสมือนครั้งแรกๆนะครับก็คือเหมือนกับยานอวกาศ จะขึ้นจากพื้นโลกไปสู่วงโคจรช่วงไหนใช้แรงเยอะที่สุด ช่วงแรกๆนะครับต้องใช้พลังเยอะๆนะครับผมก็เป็นนะแรกๆโอ้โห ทำจนลุกไม่ขึ้นอ่ะ เคยไหม ท่านเคยไหม ถ้ายังไม่เคยก็เคยซะนะ แล้วจะรู้ว่าความสำเร็จมันมีจริงถูกป่ะ จริงๆ พอมันหลุดวงโคจรออกไปนอกโลกได้เท่านั้นเป็นไงใช้แรงไหม ไม่เลยมันมันมันหมุนเองอะ เนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เหมือนเหมือนอันนี้ภูเขานี่ภูเขาอันนี้ผมวาดเองอาจจะสวยมากไปหน่อย วาดเอง นี่คือวงล้อที่เราจะเข็นขึ้นอ่ะ บางคนทำเสร็จแล้วก็เฮ้ยวันนี้ไม่ช่วงนี้ไม่ว่างไม่มาละมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอเข็นขึ้นไปมันก็ถอยลงมาเข็นขึ้นไปมันก็ถอยลงมาถูกไหม ทำแล้วให้มันสุดๆทำให้มันสุดๆให้ขึ้นไปให้สุดๆก็คือ นะเริ่มต้นใครที่ยังไม่สมัครก็สมัครนะวันนี้นะอย่าไปคิดมาก แล้วก็ขึ้น เอส บี เอ ขึ้น เอส บี เอ เสร็จปุ๊บ นะขึ้น ที บี เอ แล้วก็ Go Area นะเมื่อไหร่ท่านทำจนสุดๆถึง Area นั่นแหละมันจะผ่อนแรงมากเลย มันแบบไม่ต้องทำอะแต่มันไปแล้วมันไปแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แบบธุรกิจขึ้นแล้วตกนะไม่ใช่นะ ขึ้นแล้วผ่อนแรงบางคนว่าพี่หมูมันขึ้นอย่างนี้แล้วมันตกก็แบบไม่ใช่ ขึ้นสุดๆแล้วผ่อนแรง แบบทางแบบนี้มันไม่ต้องใช้แรงถูกไหมเขาเรียกมันมีโมเมนตัมทำให้จนมีโมเมนตัม นะบางคนก็ไม่เข้าใจไม่เคยทำไม่เห็นหยุดไม่ได้เลย หยุดได้จริงนะครับ ทำแบบนี้ครับ แล้วแล้วพอทำปุ๊บผมใช้เวลาพาร์ทไทม์นะ สองปีกับสี่เดือนขึ้นตำแหน่ง area แบบพาร์ทไทม์ ตอนตอนนั้นน่ะสองปีสี่เดือนเรียกว่าเร็วแล้ว แต่เดี๋ยวนี้มีคนเร็วกว่าอีก ปีเดียวขึ้นแล้ว เพราะอะไรเมื่อก่อนที่จะขึ้น area ได้ต้องมีสิบสองสาย บริษัทเขา เขาเป็นห่วงกลัวเหนื่อย เขาเลยลดเหลือสามสาย ถูกป่ะบริษัทเราดีนะ ดีหรือดีมากๆตบมือให้หน่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ ขึ้นปีเดียวเป็นไปได้แล้วถูกไหมและตอนนั้นผมทำแบบพาร์ทไทม์ ขึ้น area ขึ้น area เสร็จปุ๊บโอ้มีเงินมีเวลาแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ลาออกจากแบงค์นะ รายได้มากกว่างานประจำหลายเท่าแล้ว แล้วตอนนั้นเกิดการควบรวมด้วย เคยได้ยินข่าวไหม ไอ เอฟ ซี ที ดี บี เอส ไทยธนุทหารไทยควบรวมกัน นะเป็น ที เอ็ม บี Bank ผมก็ได้ขึ้นเงินเดือนนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดีไหม แต่ว่าผมไปอยู่ ที เอ็ม บี ตอนนั้นผมเป็นเบาหวาน แล้วมากิยังไม่ออกมา ผม เบาหวานเวลาตาเป็นแผลมันจะหายยาก ก็ลางานสามสัปดาห์ สองสัปดาห์ นะครับทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยโหรับประเมินสูงสุดเลยนะ เจ้านายมาถามจะทำงานตรงนี้ได้ไหม ไปอยู่ back office ดีไหม ถ้าใครอยู่แบงก์จะรู้ว่านั่นเหมือนกับลดตำแหน่งอะนะ ถ้าเป็นบางคนนี่เครียดตายละ แต่ตอนนั้นรายได้ผมมากกว่า ไอ เอฟ ซี ทำทำงานที่ Unilever มากกว่าที่แบงก์หลายเท่าแล้ว แต่ก็กังวลอยู่เพราะว่าติดกับดักความมั่นคงอะ ถูกไหมดูเหมือนมั่นคงไหม อยู่แบงก์ก็เบิกค่าเล่าเรียนลูกได้เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ คิดอยู่เดือน แต่ที่สำคัญคือผมทำอยู่สองปี ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น area แต่ผมซื้อเบนซ์แล้ว ตอนอยู่ ไอ เอฟ ซี ที ผมมีที่จอดรถ แต่ผมไปอยู่ ที เอ็ม บี Bank ผมต้องเอารถไปจอดในซอยหมอเหลงใครที่ไปซอยหมอเหลงจะรู้ดี มันแคบมากๆไอ้เครียดเรื่องนี้แหละทำให้คิดหนัก ตื่น ตื่นเช้ามาคิดเรื่องอะไร จอดรถตรงไหนดีว่า เครียดแล้วถูกไหมและที่สำคัญเคยอยู่ ไอ เอฟ ซี ที ไม่ต้องรูดบัตรมา ที เอ็ม บี รูดบัตรเว้ย กลับจากผู้บริหารมารูดบัตร ก็เครียดหลายเครียดคิดอยู่เดือนนึง สุดท้ายตื่นมาไม่อยากไปเพราะมาที่นี่สนุกกว่าถูกไหม บอกตรงมามาอบรมที่นี่มาเจอที่นี่มีความสุขไหม นะหัวเราะกันทั้งวันถูกไหม ผมก็รู้สึกมาที่นี่ดีกว่าผมก็เลยตัดสินใจลาออก แล้วคิดว่าครั้งวันแรกที่ออกจากงานรู้สึกไง รู้สึกไง รู้งี้ลาออกงานแล้ว แต่ใครที่เพิ่งเริ่มทำพรุ่งนี้อย่าเพิ่งไปลาออก ถูกป่ะเดี๋ยวเข้าใจผิด เพราะบางคนมาฟังผมตอนนู้นลาออกเลย ไม่ใช่ทำควบคู่กับงานประจำจนรายได้คุณมั่นคงแล้วค่อยตัดสินใจ เห็นไหมนั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะบอกเลยว่า บางครั้งชีวิตเรามันไม่รู้หรอกนะมั่นคงไม่มั่นคงอ่ะถูกไหมวันนี้โอ้ยฉันมีงานฉันเงินเดือนเยอะแต่มันไม่รู้อะอะไรจะเกิดขึ้นนะแต่ผมโชคดีที่มี Universe Network นะครับ ก็คือมีเวลา นะครับ อันนี้ก็เพิ่งซื้อไม่นานเนาะ ก็คือบ้านเนี่ยแหละครับบ้านในฝันจริงๆผมอยู่แบงก์ผมก็ซื้อได้นะครับแต่คงซื้อไม่เกินสิบล้าน ถูกไหม เพราะว่าถ้าซื้อเกินเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าอายุอยู่ถึงไหม หรือผ่อนไปผ่อนมาโดนให้ออกจากงานจะเกิดอะไรขึ้นแต่ธุรกิจนี้มันเข้าชั่วชีวิตอ่ะ ถูกไหม แล้วบ้านแบบนี้เป็นยังไง ถูกไหมเนี่ยติดทะเลสาบแบบนี้ ตื่นมาก็รีสอร์ทเลยดีไหมดีไหม นะ แล้วก็เนี่ยเนี่ย คลับเฮาส์ไปว่ายน้ำมองทะเลสาบนะออกกำลังกายก็มองทะเลสาบ นะฮะ วันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ ไม่รู้มายืนทำอะไร แต่รู้สึกเป็นวิวที่น่าไปมองนะ นะ นะวิวดีไหมครับ ดีมากๆนะฮะเนี่ยตอนกลางคืนก็มีไฟให้อีก ดีไหม ก็มีคนถามผมพี่หมูซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ ให้คนนี้รู้ได้ไง จริงๆก็คือหกร้อยบาทเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง Universe จ่ายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตบมือธุรกิจ Universe นั่นเลย จริงๆบ้านผมก็มีอีกหลังหนึ่งนะ อยู่ที่ลาดพร้าว สามซอยสามสิบแปด ตอนนั้นซื้อมาประมาณสองล้านกว่า ตอนลูกยังไม่เกิดเลย แต่ตอนนี้ ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ที่รู้คือคอนโดหน้าปากซอยแค่ห้องเดียวก็สามล้านแล้ว นะแต่บ้านผมมีประมาณสองร้อยกว่าตารางเมตร
ถ้าหากคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ แบบนี้ และข้อมูลใหม่ๆจาก Winnership รีบกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะครับ เพื่อให้คอนเทนต์ดีๆจาก Winnership ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลานะครับ